สวยเกินต้านก้อยรัชวินแต่งตัวสวยเป๊ะออกงานเปิดตัวภาพยนตร์ เรียกว่าถึงแม้จะมีลูกแล้วแต่เหมือนความสวยนั้นมากขึ้นทุกวันค่ะสำหรับสาวก้อยรัชวินภรรยาของพี่ตูนบอดี้สแลมที่ล่าสุดนั้นทางด้านคุณก้อยได้เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องขุนพันสามงานนี้ทางด้านก้อยรัชวินได้แต่งตัวเรียกว่าจัดเต็มมากๆดูดีมีออร่ามาแต่ไกลทั้งชุดราตรีเกาะอกสีทองกระโปรงแหวกข้างหน้าผมก็เรียกได้ว่าจัดเต็มแบบสุดๆซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงเข้ามาคอมเมนต์ชมกันเพียบแบบรัวๆ เช่นสวยมากค่ะคุณแม่ คุณแม่เซ็กซี่มาก สวยชัดจัดเต็ม หรือบางคนก็บอกว่าถึงแม้จะมีลูกแล้วแต่ก็ยังดูหน้าเด็ก เรียกว่าจะสวยขนาดไหนไปชมจากภาพที่เราเตรียมมาฝากกันได้เลยค่ะ